สวีดัต
สวัสดี
วันนู้น
วันนี้
พับกบ
ผมกับ
อจน
โอ้วนจูนเนอร์
เช่นเคยครับวันนี้อยู่กับรายการคุณอ้วนจูน
ไอ้เหี้ยเจ๋งขับ
เอาฮะตามสัญญาครับคันนี้เป็น MU-X 2021 นะฮะเป็น คันจาก EP ที่แล้ว EP แล้วมันสีขาวคันนี้สีแดง คันนี้แต่งมาเพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นล้อท่อมอสโคนิกวะเนี่ย
มอดคนนี้
มอสโคนี่เหรอ
ใช่ปะ
เอาแยะไอ้เหี้ยนี่เอาแยะไอ้สัตว์
ไม่อยากพูดอะไรเลย
ไอ้เหี้ยนี่แยะตั้งแต่แลนดิ้งแล้ว
พูดแต่ท้ายเดินดีนะแป๊บเดียว
พอ ไม่ต้องเทสช่วงล่าง โอ้ยยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้บ้า อ้าวไอ้เหี้ยเจ๊
ดูก็ไม่พอ
อะไรอะ อ้าวสวีดัต
สวัสดี
วันนู้น
วันนี้
พับกบ
ผมกับ
อจน
โอ้วนจูนเนอร์
อะไรมาก่อน แอร์แล้ว
เอาแล้ว
นี่หัวไวว่ะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนด่า
มีอะไรน้ำบำรุงสมองอะไรเข้าไปครับเดี๋ยวเราโฆษณาให้
ใช่ครับ
ช่วงนี้เจ๋งหัวไว ดูกลิ่นเลย
โอ้โห
เหม็นเหี้ยแล้ว น่าจะหมูเน่า ก็อีกเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับ คุณอ้วน
กับเฮียเจ๋ง
คุณอ้วนครับเอาใหม่
เฮ้ยคุณอ้วนจูน
เช่นเคยครับวันนี้อยู่กับรายการคุณอ้วนจูน
ไอ้เฮียเจ๋งขับ
อันนี้เราอยู่ที่ EP เท่าไหร่ครับ
EP 2
นั่นแน่เป็นไงบอกแล้วหัวดีครับ สปอนเซอร์เครื่องดื่มเข้าได้อะ
ใช่ใช่
สมองดีฮะกินเยอะ ถ้าคุณมีสินค้ามาเราก็จะบอกว่ากินสินค้าคุณนั่นแหละฮะ
ใช่ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับกินอะไร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ ตอนนี้รีเคน เอาเงียบไอ้สัส หัวไม่ทันหรือยังไง
ไม่ได้ยินเมื่อกี้
ไอ้สัสแล้วได้ยินยังเนี่ย
ได้ยินเค้นๆอะไรมัน
รีเคน
เอาเล่นขี้
อีอ่ะ อ๋อหูไม่ดี คัตเติ้ลบัตรเข้าได้นะฮะ คัตเติ้ลบัตรเข้าได้ฮะเดี๋ยวย้อนแย่ให้ดูเลย
ใช่ใช่
เดือดร้อนเลย
โอ้โห
เอาฮะตามสัญญาครับคันนี้เป็น Mu-X 2021 นะฮะเป็น คันจาก EP ที่แล้ว EP แล้วมันสีขาวคันนี้สีแดง คันนี้แต่งมาเพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นล้อตัวนี้ฮะล้อสวยมาก ถ้า เดาไม่ผิดน่าจะมาจาก JS View เพราะว่ามีสติกเกอร์อยู่หลังรถนะฮะ
เดาทำไม
ไม่ต้องเดาหรอกไอ้เหี้ยไม่เผื่อเขาใส่ที่อื่นแล้วแวะไปขอสติกเกอร์ไง
อ๋อ เออว่ะ
หยอกหยอกหยอก
น่าคิดน่าคิด
ก็เป็นล้อจาก JS View นะฮะแล้วก็เป็น ท่อ JTC ก็น่าจะติดที่ JS เลยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ได้ติดกล่อง ECU ที่ JS นะฮะว่ามาติดที่อ้วนจุนนะเพราะเขาอยากให้เจ๋ง
ใช่ ฮะ
ครับ
มีช่วงล่างแล้วนะนี่
ใช่เหรอ
Profender
นี่ฮะคันนี้มีช่วงล่าง Profender ไปดูกัน
อ้าวขอโทษขอโทษออกนอกเลน
ออกไอ้เหี้ยกูนึกว่าแบตกล้องหมด อยากเสียงเรียวกันเลย คันนี้มีไอ้นี่อีกแล้วครับกล้องตัวมันเริ่มเพิ่มเลยฮะ
มันใหญ่จัง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ใหญ่แล้วใช่ป่ะแล้วติดกล้องตัวใหญ่อีกอะดูดิโหแม่งสะใจชิบหายเลย เหมือนเดิมครับลูกค้าแอบอยู่ข้างหลัง
ไม่มา แต่อันนี้ไม่ auto สี่บานนะ
เออไม่ top สุดเหรอไหนลองขึ้นนี้
ไม่รู้น่าจะ top สุดนะแต่ทำไมเขาไม่ให้ auto มาไม่รู้
top ไม่สุดเลยดิถ้า top สุดมันต้อง auto 4 บานดิ เออแปลกว่ะ ใครมีความรู้ช่วยบอกผมทีว่าคันนี้คันเมื่อกี้ต่างกันยังไง
ใช่
มันก็ดู top หมดเลยนะ
อืม
งงมาก คุยเพลินไม่ได้จูนเลยสัตว์
สุดทางแล้ว
ไม่มีอะไรด้วยเนี่ย ปรับโช้คเปล่า
ใช่เหรอ
เขาเขียนว่าโวน เครื่องเสียงมั้ง
sub box เปล่า
โม มอสโคนิกวะเนี่ย
อืมมอดคนนี้
มอสโคนี่เหรอ
ใช่ปะ
เอาแยะไอ้เหี้ยนี่เอาแยะไอ้สัตว์
ไม่น่าพูดอะไรเลย
ไอ้เหี้ยนี่แยะตั้งแต่ landing แล้วไปดูกัน
ใช่ตอนนี้จะกำลัง landing ขึ้นแล้ว
landing แปลว่าอะไรอะ
ขึ้นข้างบน
ลูกค้ามาคอมเมนต์เลยพี่กำลังขึ้นมันต้องอะไรนะ take อะไรนะ
กำลังขึ้น take off
take off พี่อะไรโอ้โหไอ้ยี่เจ๋งดูโง่ไปเลยอ่ะ กูอยากมอบเพลงนี้ให้มึงเลย
อะไร
โอเคเงียบ
ถ้าเราโง่ก็แค่เงียบไป
กูคิดไปย้อนไปปุ๊บโอ้เจ๋งโง่
ต้องด่าตัวเองด้วยคำไหน ไม่รู้ทำเพื่ออะไร โง่จริงๆ
เนี่ยฮะตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่อยากเชื่อเฮียอะไรแม่งอีกเลย เครื่องเสียงแน่นอนเพราะว่ามันมีซับด้วยไง
อืม
แล้วคันนี้จัดชุดใหญ่มาคุณนึกว่าโช้คขยับได้ตอนแรกอะแบบ
โชคขยับได้เลย
เขาเรียกอะไรอะ แบบที่มันปรับสูงต่ำอะ
ถุงลมถุงลม
ถุงยาง
<laughs> เอามา
มึงเล่นถุงยางมันจะได้ฮา เอาใหม่เล่นใหม่
อ่า
ไอ้ที่มันขยับได้ขยับได้แบบปรับสูงปรับต่ำได้อะ
อ๋อถุงยางนะ
ไม่ได้เจ๋ง มันเตรียมมาไปแล้วมันไม่ได้
เฮ้ย แล้วไปดูอะไรเขาเนี่ย
ไม่ใช่โฆษณาไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้ยี่นี่ไม่ไปสักที หรือเป็นพวกพี่เอาวะ ไม่น่าใช่นะภาพจะชัดเกินไป
อ้าวไม่ติดเลย
เอาเหยียบไปหมดหนึ่ง ดูควันหน่อยพ่อหนุ่ม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ มันเดินคนละแบบนะท่อเดิมกับท่อนี้
เออ
ท่อเดิมไม่ได้จี๊ดจ๊าดสปูปีกหน่อย
สปุกปีกมาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันจูจ๊าดจูเจสปีดฟูด ออกนอกเลนอย่างเงี้ยเนี่ยขับไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยมึงเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องเตือนสันดาน
ใช่ใช่
เครื่องตวง
กลับรถนะ
เอาดิ ไปจะเป็นหมวดสองแล้วนี่มึงขับเหี้ยมึง
ต้องเปลี่ยนเลนรถมันจอดข้างทางเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้ดึงดีว่ะไอ้เหี้ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนจากเมื่อกี้เลย
นะ
ควันด้วยเอ้ย
นี่อยู่เลย เป็นไง
กลับรถเลยกลับรถเลยสัตว์พอแล้ว
ได้ช่วงล่างมาแม่งรู้สึกว่าแม่ง
ตัดออกไปหน่อยบาง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ตึบดีนะ
เบาเสียงนะ สู้ M5 ไม่ได้
โอ้โห ขนาดนั้นใครเยอะไปดูนะ
ไอ้ที่เขาก็น่าจะชุดใหญ่นะมีเนี่ย ของกูไม่มีเลยนะเนี่ยมีอันเล็กๆนิดเดียว
ดูให้เขาก็จัดเต็มของเขาเหมือนกันนะ
เขาเป็นตู้ซับหรือเปล่า ไม่เขาเป็น sub box ธรรมดาหรือเปล่า
อืม
ใครอยากให้ผมรีวิวเครื่องเสียง
เอา
Vellfire ฮะคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน ว่าเสียงมันเพราะแค่ไหน
ใครอยากเห็นดอกลำโพงเนี่ยเราจะรื้อแผงประตูออกให้ดูเลย
โหไอสัตว์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกลำโพงแล้วได้เจ๋งกัน
ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวผมจะไปรื้อให้ดู
ไม่ต้องปล่อยมันไว้อย่างนั้น
ได้ข่าวว่าทำลำโพงซ่อนไว้ในยางอะไหล่ด้วย
โอ้โหไม่มียางอะไรตั้งนาน
เหยียบปะ บอลเป็นไง
มันมีแค่ดอกเดียวเล็กๆเลยแล้วก็แทบไม่มีเลยเลย โอ้ยแต่ท้ายเดินดีนะแป๊บเดียว
พอ ไม่ต้องเทสช่วงล่าง โอ้ยยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้บ้าไอ้เหี้ยยอกเลยจัดเสียวจัดเลยนะไอ้เหี้ยไม่ยืนทำเหี้ยอะไร แทนที่จะหลบก็ไม่หลบนะยืนอย่างเงี้ยโอ้ยยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้บ้า
ไอ้เหี้ย
เหมือนอยากลองอ่ะอยากลองช่วงล่าง MU-X อ่ะ
สงสัยไม่เคยโดนกระแทกแรงๆกันเนี่ย
ไอ้เจ๋งเหยียบลงไปแล้วมั้งน่ะ
ไม่ตายหรอก
รถไม่เงียบจัด
1.9เนี่ย
ก็ข้อควรแนะนำนะฮะสำหรับ 1.9 ทุกรุ่นที่เป็น 6 speed ไม่ต้อง 1.9 หรอกเครื่อง 3,000 ด้วยเอาที่เป็น Isuzu 6 speed แล้วกัน
อืม
ไม่แนะนำให้ขับเกียร์ 1 กับเกียร์ 2 กระแทกหรือว่าไม่แนะนำให้เหยียบเต็มจนจม
ใช่
ถ้าจะเหยียบเต็มจนจมกรุณายกให้มันเปลี่ยนเกียร์หน่อยเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันพังไม่ได้พังดิ มันสึกหรอมันเสื่อมมัน
อ่า
สูญเสียมันมันพังง่ายกว่ารุ่นอื่นแค่นั้นเอง
<laughs>
เกียร์ 1 กับเกียร์ 2 ยกคันเร่งช่วยให้มันเปลี่ยนเกียร์หน่อยอย่าไปเหยียบแล้วปุ๊บปุ๊บให้มันตัดเปลี่ยนไม่เอาไม่แนะนำ ถ้าอยากอยู่ยาวๆยกนิดนึงละกันส่วนเป็น5 speed ก็เหยียบไปเถอะครับ
ไม่พัง
พัง หยอกหยอกหยอกโอเคก็ตอนเดินก็จูมานี่ครับไม่มีอะไรมาก ไอ้คันนี้ได้ใส่กระป๋องยังวะ
ยังไม่ใช่
ทำไมไม่ใส่อ่ะ
ไอเขาติดท่ออะไรไม่รู้ไอต่างบอก
ไม่มีตัวท่อเลย
เออ
เรื่อง
คันนี้ที่ เมียเขาเอารถมาทำแน่เลย
มองอะไรวะ ฮะหรือจะเอา มาดิ <laughs> อ้าวไอ้เหี้ยเจ๋ง
ดูก็ไม่บอก
เป็นไรอ่ะเจ๋งเป็นไรอ่ะ
ดูก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
มึงไปทำอะไรเมื่อกี้